รอบนี้นะครับทุกคนรวมแบบกันแดดซองในเซเว่นมาห้าตัวเชื่อว่ามีตัวที่ทุกคนชอบด้วยแหละมันลงไปในร่องผิวเป็นเป็นคราบอะไรเงี้ยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปกูจะเอากันแดดทุกตัวมาลองกันหน้าให้ดูด้วยว่าพอทาลงหน้าจริงๆอ่ะจะเป็นแบบไหน วันนี้บูจะมารวมกันแดดแล้วทุกคนแต่เป็นกันแดดแบบซองที่ขายในเซเว่นทุกคน
ต้อง เซเว่น
ซึ่งคลิปนี้โบเป็นคนคิดอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเราควรรวมกันแดดในเซเว่นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รวมครีมซองหรือรวมอะไรในเซเว่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่นาน
น้อยน้อยมากๆมากๆมากๆแต่ว่าใน TikTok อ่ะจะพูดถึงของในเซเว่นเยอะมากซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้น TikTok ให้ตรงนี้คือมันหยิบง่ายหยิบบ่อยหยิบรีวิวง่ายเนี่ยทุกคนแล้วเวลาคนขอตัวนู้นตัวนี้ก็หยิบมารีวิวได้หนึ่งตัวสั้นๆอะไรเงี้ยแต่ใน YouTube อ่ะมันต้องทำจริงจังไง
คลิปมันต้องจริงจังต้องอธิบายแบบละเอียดนู่นนี่นั่นมันต้องมีการทดลองแบบจริงๆอะไรเงี้ย
รอบนี้นะครับทุกคนก็เลยรวมแบบกันแดดซองในเซเว่นมาห้าตัวที่เราเลือกกันมานะครับทุกคนว่าตัวไหน
ใช้ได้
เออใช้ได้ตัวไหนอะไรยังไงส่วนใหญ่อะผมบอกแล้วสกินแคร์ทุกตัวมันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียแตกต่างกันเลยนั่นหมายความว่าก็ดูตามที่เหมาะเนาะแบบเหมาะกับผิวตัวเองใดๆชอบแบบไหนผิวแบบไหนอะไรเงี้ยเออก็มีทั้งห้าตัวนี้เชื่อว่ามีตัวที่ทุกคนชอบด้วยแหละในเนี้ยต้องมีคนแบบ
เอ้ยหนูใช้ตัวนี้อยู่หนูใช้ตัวนั้นอยู่หนูแบบเอ้ยตัวนี้ปังเลย
คอมเมนต์ได้นะถ้าใช้ตัวไหนอยู่เผื่อแบบคนอื่นมาอ่านเมนจะได้เห็นแบบเฮ้ยความคิดเห็นอื่นๆความคิดเห็นหลากหลายนะครับทุกคนซึ่งวันนี้จะมารวมห้าตัวสุ่มเลยปะ
สุ่มเลย
สุ่มเลยละกันนะครับทุกคนก็คือแบบสุ่มจริงจัง อุ้ยตัวแรกนะครับทุกคน Biore Bio ใจซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่มีอยู่แล้วไม่ได้เพิ่งไปซื้อใหม่มีอยู่แล้วนะครับทุกคนเคยซื้อมาใช้แล้วแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยมันมีเหตุผลอยู่คือกันแดดตัวเนี้ยมันเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่ บวกเป็นค่าการกันแดดที่สูงที่สุดเท่าที่มีในกันแดดที่อย.ให้จดได้แล้วซึ่งแน่นอนบางทีบางบางตัวมันก็จะเยอะกว่าอยู่แล้วเนาะแต่มันเขียนได้แค่นี้นะครับทุกคนแล้วก็
เป็นกันแดดสูตรกันน้ำเนื้อเจลนวัตกรรมจากญี่ปุ่นปกป้องผิวคล้ำจุดด่างดำจากแดดเนื้อบางเบาไม่เหนอะหนะผิวดูความชุ่มชื้นอิ่มน้ำไม่ก่อให้เกิดสิว
อันนี้คืออ่านครั้งซองก่อนนะอันนี้ เจ็ดมิลลิลิตร ราคาคือ ยี่สิบเก้าบาทเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ซื้อนานมากจำไม่ได้แต่ว่าคนชอบสับสนบูมอ่ะจะพูดถึง Biore ไอตัวกดความอ่ะเพราะบูมใช้ตัวนั้นบ่อยแล้วบูมอวยแบบอวยบ่อยมากว่าเออมันดีเป็นสิวผิวแพ้แค่ไหนอ่ะความรู้สึกบูมนะบูมลองตัวไหนไม่รอดปุ๊บกลับมาใช้ตัวไหนบูมรอดหมดแล้วใช้แบบไม่เคยตายอ่ะบูมก็อวยตัวนั้นเยอะมากแล้วคนก็พยายามไปซื้อตามบูมก็บอกเออในเซเว่นก็มี Biore ขายนะแต่คนอ่ะไปซื้อตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าในเซเว่นกับที่บูมใช้มันไม่เหมือนกันอันเนี้ยมันเหมือนกับตัวขวดตั้งคือแบบขวดอ่ะมันจะมีทั้งแบบหลอดคว่ำกับแบบขวดตั้งงงปะหลอดคว่ำคือแถบนี้ขวดตั้งคือแถบนี้อันเนี้ยมันเหมือนกับตัวขวดตั้งซึ่งตัวขวดตั้งสำหรับบุมนะบุมรู้สึกว่าค่าการป้องกันการนู่นนี่นั่นมันดีหมดเลยแต่ว่าบุมไม่ชอบเนื้อมันอย่างเดียวคือเนื้อมันจะไม่ได้แบบเบาเท่าตัวหลอดนึกออกปะแล้วเวลาทาทุกคนมันจะมีความแบบเป็นสีขาวมากกว่าตัวหลอดแล้วเนื้อจะแบบเห็นปะมันลงไปในร่องผิวเป็นเป็นคราบอะไรเงี้ยเออได้ง่ายกว่ามันก็เลยต้องใช้ความตั้งใจเกลี่ยนิดนึงแล้วมีความรู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะแบบอยู่บนผิวอะเยอะกว่าตัวหลอด
แต่ว่ามันก็คือเป็นโดยปกติกันแดดถ้ามันอยู่บนผิวมันก็ดีนะมันคือการปกป้องคือการแบบเหมือนสร้างฟิล์มขึ้นมาบนผิวอะไรเงี้ย
แต่สำหรับบูมรู้สึกว่ามันอาจจะหนักเกินไปหรือว่าแบบไม่ค่อยเหมาะกับตัวบูมเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่เห็นปะเสร็จแล้วมันก็คือซึมได้เหมือนกันแล้วหลายๆคนก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ชอบตัวนี้นะครับทุกคนแต่สำหรับบูมส่วนตัวบูมชอบตัวหลอดมากกว่าบูมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้อืมแล้วแต่คนบางคนอาจจะไม่ชอบด้วยความที่เขาเป็นคนหน้ามันใช่บูมเป็นคนหน้ามันก็เลยแบบพอมาใช้แบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันหนักอะไรเงี้ยทุกคนตัวต่อไป ตัวต่อไปอ่ะ Nivea Sun กันแดดวิตามิน C and E เอ ส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ห้าสิบ พี เอ สามบวกก็ถือเป็นค่าการกันแดดที่สูงแล้ว แต่ว่ายังไม่สุดแค่นั้นเอง มันต่างกันน้อยมากเลยนะ
ใช่
น้อยแบบโคตรน้อยอะน้อยมากๆทุกคน ไม่ได้หมายความว่าพอไม่สุดไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ มันดีมากๆมากๆมากๆอยู่แล้วนะครับทุกคน อ่าตัวนี้
เป็นเซรั่มป้องกันแสงแดดสำหรับผิวหน้าใช้ได้ทุกวันกันแดดวิตามิน ซี แอนด์ อี เพื่อผิวกระจ่างใสทั้งปกป้องและบำรุงเติมเต็มตลอด
อันนี้คือจะมีแนวแบบว่าบำรุงบำรุงใดๆด้วย
ป้องกัน ยู วี เอ ได้ ยู วี บี ได้ double lock เทคโนโลยี แล้วก็เป็นแบบซูเปอร์วิตามินซีกับวิตามิน อี นะคะทุกคน
เป็นเซรั่มเนื้อบางเบาเขาเขียนเขาเขียน
มันดีตรงที่ว่าเวลากันแดดใช้คู่กับวิตามินซีอย่างเงี้ย
เออใช่คือวิตามินซีมันช่วยกันแดดได้
ใช่ช่วยเสริมให้กันแดดกันแดดมากขึ้น
เพิ่มประสิทธิภาพในการกันแดด
อืม
อันนี้คือ เจ็ดมิลลิลิตร ราคา ยี่สิบเก้าบาทเหมือนกันเหรอ ยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนคิดว่านะ เนื้อเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ดูเป็นแบบเซรั่มมากกว่า อันเมื่อกี้มันดูแบบ
ใช่ ดูเป็นครีมหน่อย
ดูแบบหนึบๆ เออ อันนี้มันดูเป็นเซรั่ม เออ เนื้อเหมือนเซรั่มอ่ะ เหมือนเซรั่มที่กึ่งครีมอะเนื้อโอ้ยอันนี้มันเป็นทาทับอีกสัน อีกสัน <laughs> อีกสันเนื้อ เช็คก่อนทุกคนเดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะ เนี่ยเนื้อมันคือแบบเซรั่มเลย อ๋อ มันก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่เกี่ยว อ๋อ มันก็จะมีความเป็นแบบขาวๆเนาะ แต่เนื้อมันแบบเกลี่ยง่ายกว่าตัวเมื่อกี้ มันเหมือนเนื้อมันเป็นสีขาว แต่ก็ซึมง่าย ซึมไวเลยทุกคนดูดิ แล้วก็เย็นๆอยู่ด้วยตอนนี้รู้สึก
ๆเปิดแอร์ นั่งหน้าแอร์เลยนะ
<laughs> ไม่ มันก็มีความเย็นๆไง แต่ตัวเมื่อกี้มันไม่เย็น
เย็นหลังเรียนหน้า
เย็นล่าง เย็นล่าง เอ้ยเนื้อดี เนื้อดีเลย เนื้อแบบใช้ได้เลยอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็ถ้าในแง่การบำรุงกับการป้องกันก็โอเค แล้วแบบใส่มาแบบเป็นการบำรุงที่มีเหตุมีผลกับตัวกันแดดหนึ่งเอาปะนีเวีย อ่ะ แต่แดนเป็นตัวที่คือถ้าไม่ต้องพูดเนาะ
ใช่
ถ้าไม่ต้องพูดคือคนชอบมาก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 อยู่แล้วและราคาขวดเต็มอ่ะโคตรแพงเก้าร้อยกว่าบาทจำได้เลยอ่ะคือตอนที่ดังใหม่ๆอ่ะคนขอเยอะมากคือบูมมีกันแดดเยอะมากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตั้งใจจะซื้อน้องมาใช้จริงจังขนาดนั้นโบก็พาไปซื้อพาไปดูขวดเต็มแล้วพอเห็นแบบโอ้โหเก้าร้อยแล้วแบบบางทีเรารีวิวอ่ะทดลองรีวิวแล้วก็คือจบก็รู้สึกว่าโอ้โหเก้าร้อยถ้ามันไม่ได้ใช้ต่ออ่ะโคตรเสียดายเลยอ่ะก็เลยได้ซองนี้มา สี่สิบเก้าบาท เจ็ดมิลลิลิตร ถูกกว่ากันเยอะเลยเป็นกันแดด Clearnose นะครับทุกคน ยู วี Sun Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเป็นค่าการกันแดดสูงสุด
ป้องกันแสงแดดผสานเซรั่มห้าชนิด แล้วก็ว่านหางจระเข้อะมิโนสิบห้าชนิดสำหรับผิวแพ้ง่าย
วงเล็บตรงอะมิโนด้วยว่าอะมิโนสำหรับผิวแพ้ง่าย
ก็คือทาทั่วใบหน้าลำคอและผิวกายใช้เป็นประจำทุกวัน
แต่ว่าคิดว่าไม่เหมาะกับผิวกายด้วยราคาราคาเต็ม <laughs> เออแต่ถ้าใครได้ก็ไปต่อได้เลยตอนนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายใช้ได้หมดแล้วคนอวยแบบไม่ไหวเลยนะอ๋อเขามีอันนี้นะควรใช้คู่กับเซรั่ม boost ผิวเป็นเซรั่มซองของเขาเหมือนกันมาดูเนื้ออุ้ยเนื้อเป็นสีขาวทุกตัวเลยอะเนื้อเป็นสีขาวแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็อุ้ยเนื้อดูเบาเนาะลืมไปแล้วว่าไม่ได้ใช้นานมากแล้วอะเอาจริงๆนะมีใช้ช่วงที่ได้มาใหม่ๆอะแล้วช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนกันแดดแบบบ่อยเวอร์เนื้อเบาทุกคนแล้วก็มีความแบบคล้ายๆนีเวียเนื้อเบามากแล้วก็เวลาทาก็เย็นๆแล้วก็เหมือนจะปรับแต่ก็
ไม่ปรับ
ไม่ได้ปรับผิวไม่ได้ปรับผิวส่วนกลิ่นอะเหมือนจะดีสุดเลยอืมแทบไม่มีกลิ่นเลยอะประมาณนี้เลยซึมไวแบบไวมากๆมากๆคนผิวแพ้ง่ายถึงได้แบบชอบเนาะแล้วก็คือแบบเวลาทาแล้วมันไม่ทำให้หน้าหยาหน้ามันขึ้นมาแบบระหว่างวันด้วยตัวเนี้ยทุกคนดีมากแล้วก็การกัน ยู วี ของน้องอะก็จะแบบ ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง ยู วี บี ได้หมดตัวเนี้ยคือได้หมดออกกันน้ำด้วยบอกไปยังกันน้ำอะกันน้ำด้วยนะอุ้ยในกล้องทำไมผิวสวยไม่ไหวเลยอะอ๋อแล้วตัวนี้คือเป็น hybrid sunscreen นะ
Hybrid sunscreen คืออะไร
ก็ได้มันจะมี physical sunscreen กับ chemical sunscreen คือไฮบริดก็คือเอาทั้งสองตัวเลยมาผสมกัน
ก็คือเป็นการสะท้อนกับการดูดซับรังสีซองที่สี่ L'Oreal Defender ยู วี Serum Protector Matte and Fresh มันมี matte สูตรแรกนะครับทุกคนแล้วก็มี matte สูตรใหม่เอาตรงๆเลยนะสูตรใหม่ดีกว่าเยอะมากแบบมากพอใช้จริงๆในชีวิตประจำวันรู้สึกว่าเฮ้ยสูตรสองดีกว่าโคตรดีไปดูคลิปใน TikTok ได้ทุกคน ทุกคนรู้ป่ะว่าจริงๆคนผิวมันก็มีกันแดดสำหรับคนผิวมันนะ L'Oreal ยู วี Defender Serum กันแดดตัวนี้ ห้าจุดห้า มิลลิลิตร ราคา สี่สิบเก้า บาทเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือตัวนี้เป็นเซรั่มกันแดดตัวหนึ่งแต่เป็นกันแดดที่เคลมตัวเองว่าเพื่อผิว matte พอทาเสร็จมันจะได้ finish แบบ look แบบผิว matte แล้วก็เป็น Advanced ยู วี Protection เขาจะมีระบบการกรองคือ Daily Broad Spectrum การกรองกันแดดอะเพื่อให้ได้แบบขั้นสูงสุดอันนี้คือคำเคลมของเขานะแล้วก็ตัวเนี้ยปกป้องพวกมลภาวะพวกฝุ่นพวกควันติดหน้าอะไรอย่างงี้ด้วยรวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอ่ะดูเนื้ออู้เนื้อตัวนี้มันแบบเหลืองๆนะอมๆเหลืองๆนิดนึงนี่ พูดแต่เนื้อทุกตัวเบานะแต่ตัวนี้รู้สึกว่า มีน้ำหนักกว่าตัวที่สองกับสามมันก็เกลี่ยง่ายนะทุกคนแต่มันก็ต้องเกลี่ยกันแดดคือมันต้องเกลี่ยอยู่แล้วเนาะก็คือต้องใช้เวลาเกลี่ยหน่อยแล้วก็ไม่ได้แบบปรับผิว tone up ผิวอะไรแต่มีความรู้สึกถึงน้ำหนักบนผิวนิดนึงแต่ผมจำได้ว่าอันเนี้ยมันต้องรอแป๊บนึงมันต้องรอเพื่อให้แบบเขาเซ็ตตัวเพราะตอนทามันจะดูแบบวาวๆนิดนึงนะใช้เวลาทุกคนนึกออกปะนี่คือผิว finish หลังทาเห็นปะส่วนตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือตัวอะไรจำได้ปะอดีตจำได้ไหม
คือเพจ
โอ้ยจำได้เหรอคิวเพนะครับทุกคนตัวนี้เป็นกันแดดตัวเดียวที่เป็นกันแดด tone up ผิว
คิวเพจ ยู วี Expert Protection All Day Bright Tone Up Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สองบวก
กันแดด tone up tone up เป็นกันแดดอะ <laughs> กันแดด tone up bright ขึ้นหนึ่ง step ผิวสวยเป๊ะคุมมันตลอดทั้งวันเลิศเพื่ออันนี้คุมมันเลยบอกเลยเข้ากับทุกสภาพผิวทุกสีผิว
ครีมกันแดดนะคะทุกคนเนื้อ tone up สีชมพูอ่อนช่วยปลุกผิวที่ดูเหนื่อยล้าให้สดใสปรับโทนผิวให้สว่างตืดๆไม่เหนียวเนอะหนะคุมมันระหว่างวันปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยค่า เอส พี เอฟ ตืดๆกัน ยู วี เอ ได้ ยู วี เอ หนึ่ง ได้ ยู วี เอ สอง ได้ ยู วี บี ได้ปกป้องผิวจากความแห้งกร้านด้วยแร่ธาตุจากน้ำทะเลลึกผสานด้วยสารสกัดดอกคาโมไมล์ที่ช่วยปรับอารมณ์ผิวหลังออกแดดสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว
อ่ะเนื้อตัวนี้สีชมพูอ๋อตัวนี้เจ็ดกรัมนะสามสิบเก้าบาทแต่งชุดมาเหมือนแบบมันมาโฆษณาตัวเนี้ย
เหมือนแบบ เออ
<laughs> ไม่นะทุกคนบังเอิญเฉยๆโอ้โหบีบเยอะไปปะ <laughs> เยอะไปแล้วแหละเป็นกันแดดแบบ tone up สีขาวๆชมพูชมพูต้องใช้เวลาเกลี่ยอันเนี้ยพูดเลยต้องใช้เวลาเกลี่ยประมาณนี้มันก็มีการ tone up ผิวขึ้นมาหนึ่งระดับเออแบบหนึ่งระดับจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนไม่ได้ดูลอยไม่ได้ดูวอกไม่ได้ดูแบบเวอร์อะไรเงี้ยถ้าไม่เทียบก็ไม่เท่าไหร่
อยากรู้ว่าถ้าคนผิวเข้มหน่อยใช้แล้วมันจะแบบเขียวไหม
ต้องดูเดี๋ยวตอนท้ายคลิปกูจะเอากันแดดทุกตัวมาลองกันหน้าให้ดูด้วยว่าพอทาลงหน้าจริงๆอ่ะจะเป็นแบบไหนประมาณนี้อันจริงๆนะมัน tone up หนึ่งระดับแบบพอผิว bright ผิวผ่องจริงๆอ่ะก็คือถ้าใครที่ไม่ชอบแต่งหน้า แต่อยากให้หน้าดูผ่องดูผิวดีอะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะนะตัวนี้บูมว่าดีเลยตัวหนึ่งอุ้ยพูดไปเยอะเดี๋ยวหาว่าสปอนอีกสีเสื้อก็เหมือน <laughs> ไม่ได้สปอนนะซื้อมาจากเซเว่นทุกตัวจริงๆชอบสุดคือตัวนี้ด้วยอะ
นี่วันนี้ถ่ายกับแฟนคลับเกียร์โนสปอนแบบ
มาเรามาทากันแดดกับหน้าดีกว่าใครอยากได้แบรนด์ไหนมันจะได้แค่สี่แบบปะ
เอาเบียวเลยออก
เออเบียว <laughs> ตัดทิ้งเลยเหรอเพราะคนรู้เยอะอยู่แล้วพูดเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวตัดทิ้งหน้าหนึ่งอ่ะมันจะทาได้คนละสองฝั่งเออมันก็จะจะได้แค่สี่แบรนด์นะทุกคนบทดูเข้มกว่าอ่ะบอยเอาอันนี้ไป
อันนี้มาแล้วขออันนี้ดีนะ
อันนี้เหรออ่ะ <laughs> มาเราจะให้ผู้ทดลองของเราอุ้ยไม่เห็นไหมมันย้อนแสงมานี่มานี่มานั่งนี่แทน
เครื่องนี้
ไม่ต้องติดผมหรอมีกิฟต์อยู่อันหนึงพอดี อุ้ยใช้เยอะจัง
เอ้าไม่ส่งข้อนิ้วหรอ
ก็สองข้อนิ้วมันทางหน้า
มันแค่ครึ่งหน้า
<laughs> ไปเดินเป็นไงความรู้สึก
เย็น
ซึมไวปะ
ไว
ต่อไป
หนาว
ตัวนี้
อ่ะ
เดี๋ยวตัวทาฝั่งนี้พี่นาวทาฝั่งนี้
เฮ้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> อันนี้คือ
โห
มันยายได้เลยนะไม่ความรู้สึกอันไหนซึมไว้อันไหนซึม
มันไม่ซึมเลย
ฝั่งนี้ดูพ่องกว่าเนาะฝั่งเนี้ย
แต่ถามว่าฝั่งเนี้ยอันนี้ดีกว่า
ลื่นไหลกว่า
เออฝั่งเนี้ยมันมันไม่ลงสักทีอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้
ใช่
เอ้าแล้วตอนแรกเห็นปะพอลองกับมือลองกันได้เห็นปะอันนี้คือความรู้สึกของมะนาวนะ
แต่เนี้ยแห้งแล้วอ่ะ
เพราะอันนี้มันอยู่บนผิวบอกแล้วมันจะเหมือนอยู่บนผิวนิดนึง
แต่ข้างในแห้งแล้วแบบว่ามันไม่มีอะไร
ซึมไปเลยบอกแล้วมันเหมือนเซรั่ม
อ่ะ
แต่เอ้ยทำไมบรรยายไม่เปิดเลยตัวสุดท้ายอะไร
และแล้วนี่ตัวสุดท้าย
ตัวอยากรู้เองว่าถ้าคนผิวเข้มทาจะ tone up ได้จริงเปล่า ถ่ายดีกว่ารอดไม่รอด
รอดไม่รอด
ตัวไม่รอดเหรอแต่ว่าอาจจะมีแบบแอบเทานิดนึงแอบเทานิดนึง
เออ
อุ้ย เฮ้ยเกียร์ก่อนให้โอกาสน้องก่อน
หน้าเป็นสีชมพูเลยอะ
เอาดีๆไม่แต่ทาเมื่อกี้มันผิวสวยมากเลยนะ
มันออกม่วงอะ
แบบนึงมันยัง
ดูดังๆได้เลย เป็นลูกทานอนเหรอเป็นลูกทานอนเหรอเป็นลูกทานอนเหรอ
ได้อยู่
ไหนดูดิโอ้ยได้อยู่แบบว่า
ได้อยู่ภาษาปกติ
ไม่แต่มันต้องมันต้องเกลียดนิดนึงเนี่ยตรงตรงที่แบบตำขนตำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวิธีใช้เลยนะเวลาใช้อะไรพวกเนี้ยคือมันไม่ได้ผิดปกตินะเราอย่าไปถูแรงๆเพราะว่าถ้าถูแรงมันจะขึ้นขุยแล้วก็แบบพยายามเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยลายผมเนี่ยมันจะแบบไปติดได้ง่ายลายผมขนคิ้วอะไรเงี้ยทุกคนไม่แต่เมื่อกี้เขาลองโอเคมากเลยนะ
ลองกับมือเลย
เออลองกับมือ
ไอ้ทุกคนดูได้ไม่ได้
ได้
มะนาวว่าได้ปะ เอาตัวว่าได้ปะ แต่เขาว่า